สวัสดีครับผมตี๋อ้วนพัฒนาการนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกพระบ้านๆนะครับ วันนี้เรามีสมเด็จกุบางขุนพรหมครับ ชุดกรุมีคราบนะครับ ชุดนี้100องค์100องค์900 บาทเท่านั้นนะครับ สวยๆเลยครับ ชุดกรุมีคราบ นี่ครับ100องค์900 บาทครับ ชุดนี้สวยมากครับ มีคราบกรุติดอยู่ ครับ100องค์900 บาทครับ ท่านใดสนใจ add ไลน์มาได้เลยนะครับ ตามลิงก์นี้ครับ add ไลน์มาได้เลย นี่ครับ สมเด็จบางขุนพรหม ชุดกรุมีคราบครับ100องค์900 บาทเท่านั้นครับ ชุดนี้จะมีตาปั๊มนะนี่ตาปั๊มสีม่วงด้านหลังครับ ชัดกันเลย นี่สวยๆมีคราบครับ100องค์900 บาทครับ พร้อมส่งเคอรี่ให้เลยครับเนี่ย ที่ปั๊มอาจจะจางๆไปนะครับ ตามกาลเวลา เนื้อพุนๆเลย100องค์900 บาทครับ สมเด็จกุบางขุนพรหมปี 2500 ครับ เปิดกุที่วัดใหม่อมตารสครับ ท่านใดสนใจนะครับนี่ครับ ID ไลน์ตามนี้เลยนะครับ ตี๋อ้วนพัฒนาการครับ พระบ้านๆพระเหมาเหมา ราคาบ้านๆเหมาเหมาจับต้องได้ครับนี่ครับ ขอบคุณนะครับ ตามนี้นะครับ100องค์900 บาทครับผม